ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ในโพสต์ Facebook ของเราเนาะ ใครที่มีปัญหาต่างๆในการอ่าไม่เปิดการมองเห็นนะครับ หรือโพสต์ไปแล้วไม่มียอดแชร์ไม่มียอดไลค์ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้า Google ของเราก่อนเนาะ แล้วก็ search คำว่า เค เอ็ม social นะครับ หลังจากนั้นให้เราคลิกไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะ ใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ใครที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับ ก็สามารถสมัครใช้งานก่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะหน้าตาการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ มี Gmail แล้วก็ให้กรอกรหัสผ่านของทุกคนตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมทุกครั้งนะครับ ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยเนาะ สมัครใช้งานตรงนี้ได้เลย หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับ ก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะขึ้นเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะ หลักๆก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะ แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันนะครับ อ่ะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกเป็น อ่า เพิ่มแชร์โพสต์ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็บริการตรงนี้นะครับ ให้เรามาหาบริการต่างๆของเว็บไซต์ได้เลยเนาะ ก็มีหลากหลายบริการให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นในสองก็แล้วกัน แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่หน้า แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราเนาะ ที่เราอยากจะเพิ่มยอดแชร์ แล้วก็กดคัดลอกตรงนี้มาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็จำนวนตรงนี้เนาะ ก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสัก หนึ่งพัน เลยก็แล้วกันเนาะ เพื่อให้เห็นกันชัดๆไปเลย เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะ เวลาเรากดสั่งซื้อเสร็จก็จะขึ้นเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็จะเด้งมาหน้าบอร์ดการสั่งซื้อของคุณแล้วเนาะ ก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์ของคุณ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของคุณนะครับ แล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยเนาะ อ่ะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเนาะ ให้เรากดไปที่เติมเงินตรงนี้ได้เลย อ่ะ เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะ ก็จะมีพร้อมเพย์นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ได้ทุกธนาคารเลย แล้วก็ TrueMoney Wallet แล้วก็มีคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับ เข้ามาใช้งานทุกครั้งก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ เว็บไซต์ก็จะมีอั่งเปา Wallet ตรงนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะ ต่อมานะครับให้เรากดมาที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับ ก็จะเป็นบริการต่างๆของเว็บไซต์เลยเนาะ ก็จะรวบรวมไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับ ส่วนบริการต่างๆนะครับ ก็จะมีคำอธิบายด้านหลังตรงนี้ให้เรากดเข้าไปอ่านแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อกันทุกครั้งได้เลยเนาะ ใครที่หาบริการไม่เจอนะครับ ก็สามารถมา search หาด้านบนตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะ ส่วนคนที่มีปัญหาต่างๆนะครับ อยากจะติดต่อแอดมินก็สามารถกดติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็หลักๆเลยให้เราเรามาดูตรงนี้เนาะก็จะมี ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับ ก็สามารถติดต่อหรือ add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยเนาะแอดมินตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ต่อมานะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนี้เนาะก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วเราใส่เลขออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้เลยเนาะใครที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับหรืออยากจะแนบสลิปก็สามารถกด attach ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วกดส่งตรงนี้ได้เลยนะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราลองไปดูยอดแชร์ของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วหรือยังเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะทำการรีไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกัน อ่ะหลังจากรีแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอสักครู่เนาะตอนนี้เว็บไซต์กำลังทำรายการตามคิวนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แล้วกันนะครับ อ่ะหลังจากรีไปประมาณ สองสาม รอบนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่สนใจอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้เนาะก็สามารถกดไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลย หลังจากนั้นนะครับก็เลยไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะส่งให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคุณเติมขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทเนาะก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นถึงห้าเปอร์เซ็นต์แต่ลิงก์นี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถกดเข้ามาใช้บริการกันให้เยอะได้เลยนะครับใครที่ไม่สะดวกกดลิงก์ให้ยุ่งยากก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้พูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ